เอ่อก็ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ โครงการปันน้ำใจ ได้กำหนด ที่จะจัดทำ โครงการปันน้ำใจ ต้องใส่ถุง ก็คือเราจะมอบ อาหารให้กับ ท่านทั้งหลายที่ เดินทางมารับ ซึ่ง วันนี้เราก็ได้เตรียม อาหารก็คือมีข้าวสวยหนึ่งถุง แล้วก็มีอาหารสองชนิด ก็คือวันนี้มีแกงแกงหมูแกงหมูสับ นะกับ ผัดหมี่เรียกว่าผัดหมี่แฉะ แล้วก็มีขนมก็คือสาคู น้ำเชื่อม นะก็ พร้อมกับ น้ำ นะซึ่งวันนี้เราก็จะแจกน้ำให้ สามขวดด้วยกัน นะก็ จะแจก ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็คง ได้เวลาแล้วนะเพื่อให้ทุกท่านได้นำอาหารไป รับประทาน ทั้งตัวเองด้วย แล้วก็นำไปให้กับคนในบ้านได้รับประทานด้วย นะก็จะได้ช่วยบรรเทาค่าของชีพ บรรเทา ลด ลดรายจ่ายที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปนั้นโอกาสนี้พร้อมแล้วก็ขอ ให้ทุกท่านได้เข้ามารับได้
นะครับเชิญนะครับคืนบัตรกับเจ้าหน้าที่นะครับและรับของน้ำหยิบเองครับขณะนี้ท่านพระครูปลัดอานนท์สุมังคโลนะครับเจ้าคณะตำบลเจ้าเจ็ดเจ้าอาวาสวัดเจ้าเจนในนะครับวันนี้ก็ได้เมตตามาในพื้นที่เพื่อร่วมในการแจกของกับศูนย์ปฏิบัติธรรมในโครงการปันน้ำใจต้องใส่ถุงนะครับซึ่งเป็นประจำทุกปีรอบนี้ก็คือเดือนที่ห้าของการจัดงานจัดไปทุกเดือนไม่มีกำหนดว่าหยุดเมื่อไหร่ ต่อไปอนาคตอาจจะเดือนละสองครั้งจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่เดือนหน้าที่เปลี่ยนแปลงแน่ๆก็คือนะครับเราจะย้ายสถานที่ข้ามไปทางด้านวัดโดมหลังใหม่นะครับแล้วก็จะแจก เดือนหน้าเราจะแจกอาหารตรงนี้เวลาประมาณสี่โมง บ่ายสามโมงครึ่งเป็นเวลารับคูปอง บ่ายสามโมงครึ่งเป็นเวลารับคูปองจะปรับเวลาให้เร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้อาหารมันเสร็จและเรารออยู่นะครับเรารอท่านที่ทุกท่านก็มากันด้วยความหวังนะครับมากันด้วยความอิ่มเอิบใจมากันด้วย รอยยิ้มนะครับที่วันนี้อย่างน้อยๆคนที่อยู่ทางบ้านก็รออยู่นะครับรอคอยอยู่ว่าวันนี้พวกบ้านไปที่วัดเจ้าเจ็ดไปเอาอะไรมาก็ยังไม่รู้เขาทำอะไรแจกก็ยังไม่รู้นะครับก็รออยู่นะครับแล้วก็จะได้แจกนะครับวันนี้ท่านพระมหาสุชีพนะครับก็จะได้ร่วมแจกต่อเดี๋ยวก็ทางผู้ปฏิบัติธรรมเราก็ช่วยกันแจกนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยช่วยกันแจกช่วยกันแจกช่วยกันทำงานใจเป็นที่พอใจของคณะท่านสาธุชนจำนวนมากนะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแต่รับแค่หนึ่งร้อยยี่สิบอีกกว่าๆได้กลับไปแล้วรับไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับวันนี้ตอนแรกจะทำหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ทำแล้วประมาณนั้นแต่พอตักแล้วเป้าหมายไปไม่ถึงอาจจะในเกณฑ์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าคนพลาดโอกาสก็มีไม่เยอะนะครับมีจำนวนน้อยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอ